นี่ค่ะของออมเป็นเล็กแห้งนะคะ ไม่ต้องปรุงเลยนะคะ อร่อยมากเส้นเหนียวนุ่มนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่พูน Channel นะครับ กับสวนกล้วยไม้ออมออร์คิดนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตนี่ครับ มอนสเตอร่าไทคอนของเรานะครับ ดูครับความเจริญเติบโตของมันนะครับนี่ครับ แล้วก็ปัญหาที่เราได้พบนะครับนี่ครับ นี่ครับมาดูนี่ครับ ตอนนี้ จากวันนั้น เราได้มาเพิ่มอีกเป็น2ใบนะ ใบใหญ่ขึ้น นะครับ ใบนี้กับใบนี้นะครับ ส่วนตอนนี้เราก็ได้2ใบ เห็นไหม2ใบเหมือนกันนะ2ใบ ตอนนี้ นะครับ
ปัญหาที่ได้พบคืออะไรคะ
ปัญหาที่เราคือฝนมันตกติดต่อกันหลายวันเนี่ยมากๆมันชื้นเกินไป มันเกิดโรคราสนิม หรือเรียกว่าโรคราน้ำค้างอ่ะลองมาดูเนี่ยมันจะมีตัวนี้มันเป็นมาดู
นะคะ
เห็นปะมันเป็นราสนิมเนี่ยแต่ว่า ชัดนะ ใต้ใบ
ใต้ใบชัดค่ะ
เนี่ยเป็นรา เป็นเชื้อรานะ เป็นผงเลย
เป็นผง
เชื้อราครับผมไอ้นี่มันเกิดจากความชื้นชื้นมากๆมันจะเป็น นะครับเนี่ย
ฝนตกหนักนะคะ
ตกหนักติดต่อเนี่ยตกบ้านเราตกทุกวันเลยนะตกทุกเย็นตกหนักทุกเย็นเลยมันเลยเป็นนะครับ นะครับ
แล้วทำยังไงคะเนี่ย
วิธีแก้นะครับ ถ้าจะเป็นในพวกกล้วยไม้เราเนี่ยเราจะใช้ยาชื่อว่า แมนโคเซปนะครับ จะฉีดใช้ฉีดนะครับ ฉีดคุมพวกนะครับถ้าโดยมากพวกฝนตกหนักๆเนี่ยกล้วยไม้มันจะเป็นดอกสนิมนะจะใช้แมนโคเซปในคุมไอ้ตัวนี้ก็ตัวเดียวกัน เราจะใช้แมนโคเซป เป็นตัวฉีดนะครับเนี่ยเราจะฉีดนะครับ
เดี๋ยวพี่ละทำให้ดูได้ไหม
เดี๋ยวผม จะไปฉีดทำผสมให้ท่านผู้ชมชมไปครับ ไปดูกันครับผม ครับมาดูยาที่เราใช้นะครับนี่ครับ เราต้องดูนะครับที่ซื้อมาชื่อสามัญนะครับชื่อยี่ห้อไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ดู ชื่อสามัญแมนคอเซปนะครับ ก็ตามเอกสารกำกับยามานะครับเขาบอกว่าใช้สำหรับ นาข้าวใช้30กรัมต่อน้ำ20ลิตร แต่ของเราเนี่ย พวกกล้วยไม้เนี่ยเราจะใช้แค่10กรัมต่อน้ำ20ลิตรนะครับซึ่งทอนมาก็คือเหลือ 0.5 กรัมต่อน้ำ1ลิตรครับผมนะครับ ผมก็ลองชั่งมาก็ จะประมาณนี้ ครับปลายช้อนเนี่ยแหละครับ
ขอให้ออมหน่อยค่ะ
นะครับผมจะกินเข้าไปนะออม ต้องไปล้างท้องเลยนะ
เดี๋ยวพี่ละดีใจไม่กินหรอกประมาณนี้นะคะ
นะครับ แล้วผมก็ใช้น้ำ1 ลิตร เห็นไหม1,000 ซีซี
นะคะ
นะ
ตวงแล้วนะคะที่เห็นนี้คือน้ำ1,000
ครับผม
ซีซีนะคะ
1 ลิตรนะครับเดี๋ยวผมก็ใส่ไป
หาไม้คน
ไม่คน เราไม่ต้องคน
ทำไมล่ะคะ
นี่ครับเราใช้วิธีเค้กผมจะใช้
อ๋อ
นี่ครับ 1.5 ลิตร โอ้ยลอย นี่ครับวิธีนี้ครับท่านผู้ชมเอาไว้ใช้ในการผสมปุ๋ยก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีมันจะนอนก้นเพราะปุ๋ยละ ใช้วิธีของผมนะครับลองดูนะครับ ในการเพิ่งฉีดพวกกล้วยไม้ผสมปุ๋ยนะครับ ลองมันนอนก้นเขย่าหน่อยนอน
อย่างนี้จะละลายดีมากเลยเนาะ
ถ้านอนก้นนี่ก็ยังมีเหลือหน่อยติดก้นหน่อย ไหนหมด นิดหน่อย นิดหน่อย ฝาหายนี่ครับ นี่ครับผมจะใช้ พวกปุ๋ยนะครับที่เราฉีดพวกกล้วยไม้ก็ใช้ได้ครับอย่างเงี้ยนะครับมันจะละลายดีฝ่าครับแล้วผมก็ ฟอกกี้
เมื่อเช็คแล้วนะคะ ควรใช้ให้หมดนะคะ อย่าทิ้งเอาไว้นะคะ พูดง่ายๆว่าอย่าวางทิ้งไว้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อเด็กๆนะคะ ผู้ใหญ่ก็เช่นกัน
ครับผมเดี๋ยวไปฉีดให้ท่านผู้ชมชมนะครับแต่ว่าปกติเราใช้เครื่องใช้ฉีดมัน ฟุ้งเต็มที่นะแต่นี่มัน เดี๋ยวไปลองดูกันครับผมครับไป เดี๋ยวเราขออุปกรณ์เสริมก่อนนี่อุปกรณ์เสริมเพราะเรา
หาง่าย
ต้องใช้มือไปไม่ให้มันโดนมือเราไป
<laughs> จ้ะ
พร้อมครับอุปกรณ์พร้อมครับนี่ครับ มาดูครับเราก็มาฉีดครับ ดูทิศทางลมนะครับพยายามอยู่ เหนือลมนะครับ นะครับฉีด ให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วก็ฉีดใต้ใบด้วยครับ นะครับ ฉีดทั้งต้นเลยนะครับ ใต้ใบ ฉีดต้นใกล้ๆด้วยครับ นะครับฉีดต้นใกล้ๆด้วยบริเวณใกล้เคียงกันนะครับเผื่อว่ามันมีเชื้อมานะครับ ลงไปทางนู้นพอดีเลยเข้าห้องพอดีเลย
ไม่เป็นไรอ่ะเอาขยับกล้องให้แล้ว
เดี๋ยวมาหลบๆหน่อยนะครับผม
ฉีดได้เลยค่ะกล้องเห็นตลอด เดินฉีดไปเรื่อยได้เลย
ครับผม นี่ฉีดให้ท่านผู้ชมชมนะครับเพราะว่าเรามีเครื่องเดี๋ยวฉีดอีกทีนึง ทั้งรังเลยคุมไปเลยครับ
เอาวันนี้เอามอนสเตอร่าให้หมดก่อนนะจ๊ะเพราะว่า
เอามอนสเตอร่านะ
เดี๋ยวช่วงนี้ฝนต
อุปกรณ์ครบแล้ว ทำไม
กเราต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะคะป้องกันไว้นะคะ
มันชื้นเกินไปไงมันตก นะทุกเย็นเลยตกหนักมากเลยนะเนี่ย 4-5 วันแล้วเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ละ
ฝนก็หนาวะเรื่องไง
ไม่ใช่อันนี้ค่ะที่
ราสนิม
มันต้นไม้เราเป็นนะคะ อ๋อ
หรือราน้ำค้างเกิดจากความชื้นมากๆมันชื้นเกินไปไง ถ้ากล้วยไม้ก็จะเป็นนี่ไงจำได้ไหมดอกสนิมอะเวลาฝนตกหนักๆอะมันดอกมันจะเป็นสนิมต้องใช้เนี่ยแมงโกซับเนี่ยแหละ
ฉีดยาไว้มันก็จะช่วยกันได้ใช่ไหมคะ
ครับผมเราคุมแคปแทนไว้ไงเราใช้แคปแทนคุมแต่ว่าแค่คุมไงอันนี้มันรักษา เราต้องดูเฉพาะโรคไป ฉีดหมดเลยเปล่า
หมดเลยสิคะ
เดี๋ยวเราก็ฉีดปุ๋ยพร้อมปุ๋ยแล้วไง
ไม่เอาวันนี้ฉีดไปก่อนมันเป็นเยอะ
ฉีดก่อนเลยนะ อันนี้ฉีดคุมไปเลยนะ
ใช่ฉีดคุมไปก่อน
ยัง ไม่เป็น เวลาฉีดพยายามอยู่เหนือลมนะครับ ใบนี้มันเริ่มเป็นแล้วนะ เดี๋ยวต้องลองดูนะว่ามันหยุดเปล่าถ้ามันหยุดก็ต้องตัดทิ้งนะดูก่อน ดูอาการมันดีขึ้นเปล่าเพราะว่าอย่างน้อยเก็บไว้มันก็ช่วยสังเคราะห์แสงนะ เป็นต้นนี้ต้นหนึ่งแล้วก็ต้นนี้หน่อย ครับทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าครับ ไปครับผม ครับผมหอนาฬิกาครับสนามหญ้าจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดราชบุรีนะครับไปชมครับ
นี่ค่ะ เราเดินมาถึงตลาดโคยกีนะคะแล้วนะคะ ตลาดโคยกีราชบุรีค่ะทางเข้านะคะ อยู่ตรงนี้เอง อยู่ข้างๆตลาดสนามหญ้าเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวข้างหน้าจะมีที่วัดอุณหภูมินะคะ นี่ค่ะ เราพามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ร้านนี้ร้านเด็ดนะคะราชบุรี
เดี๋ยวจะแค่
ใช่ค่ะ
ครับ มาร้านนี้ต้องนี่เลยครับเส้นเล็กต้มยำรสจัดจ้านเลยครับดูนะครับดูสีนะครับนี่หมูสับ อืม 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 เป็น
นี่ค่ะของออมเป็นเล็กแห้งนะคะ ไม่ต้องปรุงเลยนะคะ อร่อยมาก เส้นเหนียวนุ่มนะคะ
หมู มีไก่
เอาหมู
มีไก่กับหมู
จะเอาไปชิมกัน
เอาหมู หมูเอาหมูสี่
ค่ะจ่ายเงินสดค่ะ
ครับผม
ออมเอามันค่ะ มันนี่เขาขึ้นป้ายเลย
จ้า
เอามันแล้วก็เอา ชีสไปฝากลูกชายนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้
120 บาทจ้าขอบคุณจ้า
เดี๋ยวไปให้พูนรีวิวชีส <laughs> เดี๋ยวเรารีวิวมัน
สักครู่นะครับ
แหม น่าอิจฉาพี่ละจริงๆนะคะ คุณพี่เขาหาที่นั่งทานของอร่อยๆได้แล้วค่ะ วิวหลักล้านเลยนะคะเนี่ยคุณพี่ละ คุณพี่ขาทำอะไรคะ
บาร์บีคิว พริก เดี๋ยวใส่พริก
อย่าใส่พริกนะคะ
หมู
อือหือ เป็นไงคะสุโก้ยไหมคะ สุโก้ยราชบุรีไหมคะ
ลองกินพริกก่อนเผ็ดปะ
อือหือ แซ่บไหมคะ จัดไปค่ะคุณพี่
นี่
อะไรคะคุณพี่คะ โอ้ร้านมันเมื่อกี้นี้นะคะ
มันเผา
เดี๋ยวเรามาทานให้ดู 75 บาทนะคะ ชิ้นนี้ โอ้โห มันเป็นไงคะคุณพี่
มันหวานมากเลย
หวานมากเลยเหรอคะคุณพี่
มันหวาน
มันหวานของญี่ปุ่นเลยนะคะ
มันหวาน
ร้านนี้นะคะ คุ้มราคานะคะ 75 บาท คุณพี่นึกถึงคุณน้องด้วยสิคะ โอเคค่ะ เมนูหน้าชีสนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้พี่รัฐรีวิวให้นะคะกำลังร้อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นเมนูนะคะที่เราซื้อมาจากร้านมันนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ เราซื้อมา3อย่างเลยนะคะ3ถาด100ใช่ปะคะ
3,100
มีมันนะคะ อบชีสผักขมอบชีสแล้วก็เห็ดอบชีสอันนี้คืออะไรคะ
นี่
โอ้โหกล้องแพน แทบไม่ทันเลยนะคะ
น่าเป็นเห็ด
เห็ดใช่ไหมคะถ้าทางคุณพ่อน่าจะชอบ จัดไป มีน้ำซอสข้างล่างด้วยนะคะ
เป็นมันบด
มันบดเหรอคะ
คล้ายๆโคสลอ
สรุปว่าตัวนี้คือมันบดอบชีสใช่ไหมคะ
มันบดมันกินเหมือนโคสลอใน
อ๋อ
KFC เลย
นี่นะครับ อะไรก็ไม่รู้แม่ให้มารีวิว บอกให้มารีวิวนะครับ
อะไรเอ่ยแม่ซื้ออะไรมาให้ปูน
ผมชีส กับแฮม โอ้ยไม่เคยกินด้วย โอ้ชีส โอ้ชีสเน้นๆเลย ข้างในก็โอ้โหผักขมเน้นๆเลย ไม่กินผักด้วยเป็นคนไม่กินผักด้วย เป็นไงเอ่ย ไม่เหมือนที่คิดไว้ตอนแรกนึกว่าเราขมปี๋อันนี้ไม่ขมเลย อร่อย
อ๋อมันชื่อผักขมนึกว่ามันจะขม อร่อยไหม
อร่อยครับ
แม่ว่าแต่ว่าคุณต้องชอบ
เดี๋ยวไปดูวันต่อไปกัน
อันต่อไปเป็นน่าจะเป็นเห็ดอบชีสลูก เห็นแล้วนึกถึงพูนเลย บอกพ่อซื้อมาให้น้องพูนหน่อย
เห็ดอบชีส
พ่ อรีวิวไปอันเดียวไม่กล้ารีวิวหลายอันเดี๋ยวพูนอดกิน
ข้าวโพดเหรอ
เห็ดอบชีสครับ
ตกใจนึกว่าข้าวโพด
นายยกมาใกล้ๆกล้องหน่อยสิครับ
นายกฮะ
ยกชีสมาใกล้ๆกล้องหน่อยครับ โอเคครับ
เห็ด
เป็นไงครับ
อร่อย ชอบเห็ดอร่อยชอบกินเห็ดอยู่แล้วด้วย มันอร่อย
ปิดคลิปให้เราด้วยครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่มารับชมการกินหรือว่าการไปท่องเที่ยวของช่องเรานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ